มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลถามกลับนะคะหลังยายถูกเรียกเก็บเบี้ยคนชรา ทำไมยายรับผิดชอบฝ่ายเดียวค่ะ จากกรณีที่ชาวบ้านในตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะร้องเรียนว่ากำลังเดือดร้อนและอยากให้หน่วยงานภาครัฐช่วยเหลือกรณีที่ทางกรมบัญชีกลางมีหนังสือมาทวงเงินเบี้ยผู้สูงอายุค่ะ ที่จ่ายให้กับแม่เป็นระยะเวลา10 ปีคืนไปนะคะพร้อมดอกเบี้ยรวมเป็นเงินกว่า 84,000 บาทสร้างความตกใจให้กับผู้เป็นแม่ซึ่งปัจจุบันอายุ 89 ปีแล้วค่ะ ทางด้านนางบัวโลสุวรรณอายุ 89 ปีนะคะคุณยายที่ถูกกรมบัญชีกลางมีหนังสือมาเรียกเก็บเงินเบี้ยผู้สูงอายุคืนนะคะ ซึ่งลูกสาวต้องคอยมาดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะห่วงคุณยายค่ะ โดยที่นางบัวเล่าให้ฟังนะคะว่ายายเริ่มได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเมื่อปีพ.ศ. 2553 จนถึงปี 2563 เป็นระยะเวลา 10 ปีก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรค่ะ กระทั่งจู่ๆปี 2563 ทางอบต.ก็แจ้งว่าต้องหยุดจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุของคุณยาย เนื่องจากยายได้รับเงินบำนาญพิเศษกรณีเป็นทายาทของจ่าสิบเอกจักราวุธโลสุวรรณลูกชายซึ่งเป็นทหารสังกัดมทบ 21 นครราชสีมาค่ะ เนื่องจากลูกชายเสียชีวิตเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2544 นะคะ ทางต้นสังกัดจึงได้พิจารณาจ่ายเงินบำนาญพิเศษให้กับพ่อและแม่คนละ 5,000 บาทต่อเดือน แต่หลังจากสามีจากไปก็เหลือยายคนเดียวที่ได้รับเงินบำนาญทายาทเดือนละ 5,000 บาท กระทั่งเมื่อวันก่อนทางเจ้าหน้าที่อบต.เจริญสุขนะคะได้มาแจ้งที่บ้านว่ามีหนังสือจากกรมบัญชีกลางให้เรียกเก็บเงินเบี้ยผู้สูงอายุจากคุณยายคืนพร้อมดอกเบี้ยรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 84,000 บาทตามที่เสนอข่าวค่ะ ต่อมานะคะนางสาวทสาชินรำผู้อำนวยกองสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.นะคะ ที่เจริญสุขได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวหลังได้รับหนังสือตอบกลับจากกรมบัญชีกลางแจ้งว่าคุณยายบวน ได้รับเงินบำนาญพิเศษกรณีลูกชายซึ่งเป็นทหารเดือนละ 5,000 บาท สามียายเดือนละ 5,000 บาทแล้วก็ลูกสะใภ้อีกเดือนละ 5,000 บาท ทั้งช่วยเหลือส่งเสียบุตรทั้งสองคนจนจบปริญญาตรีด้วยกันนั้น ดังนั้นนะคะตามระเบียบอบต.จึงไม่สามารถจ่ายเงินซ้ำซ้อนได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะคะพร้อมกับตั้งคำถามว่าทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นมีการตรวจสอบพนักงานหรือไม่เพราะว่าเป็นความผิดพลาดของระบบคัดกรองหรือมีเพียงยายที่ต้องรับผิดชอบฝ่ายเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ